สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้เลขลับวงในค่ะสองตัวล่างมีห้าสองเจ็ดสองค่ะ ต่อมาแอดจินค่ะวิ่งให้เด่นสี่เด่นห้าสองตัวห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดห้าเก้าสี่หนึ่งสี่สองสี่แปดสี่เก้าสามตัวสี่ห้าแปดค่ะ ต่อมาชุดหลุดวงในค่ะสามตัวมีห้าเจ็ดสองสองตัวห้าสองเจ็ดสองเจ็ดห้าค่ะ ต่อมาแอดทีทีคือวิ่งให้เด่นสองสองตัวห้าสองเจ็ดสองแปดสองสามตัวแปดเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองค่ะ ส่วนวันนี้เข้ามาสองงวดแล้วค่ะ งวดนี้สามตัวมีสองเก้าหกหกเก้าสองสองตัวล่างสองเจ็ดเจ็ดสองค่ะ ต่อมาแอดสายลมค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าแปดห้าค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่นเจ็ดสามตัวแปดเจ็ดสี่สองตัวเจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดสี่ค่ะ ต่อมาแอดไผ่ค่ะสองตัวบนงวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดห้าค่ะ งวดนี้มีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกค่ะ ต่อมาเฮียถนอมค่ะวิ่งให้เด่นแปดสามตัวหนึ่งหกแปดแปดศูนย์เจ็ดแปดหกแปดสองตัวหกหนึ่งแปดหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดหกแปดแปดค่ะ ต่อมาเฮียถนอมค่ะวิ่งให้เด่นแปดสองตัวแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดแปดแปดเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกแปดหกเก้าค่ะ ต่อมาสายในบอกค่ะวิ่งให้เด่นสองสองตัวห้าสองเจ็ดสองเก้าสองค่ะ ต่อมาอาจารย์ตีค่ะสองตัวแปดสามศูนย์สามสามตัวห้าแปดสามห้าศูนย์สามแปดแปดสามแปดศูนย์สามค่ะ ต่อมาเลขล็อกค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าแปดห้าค่ะงวดนี้สามตัวมีเก้าหนึ่งแปดสองตัวเจ็ดสองห้าสองค่ะ ส่วนวันนี้สามตัวมีห้าสี่เจ็ดหกสี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดสองตัวล่างห้าเก้าเก้าห้าค่ะ ต่อมาแอดมิสเตอร์บอลค่ะสามตัวมีศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าห้าสองเก้าห้าหนึ่งแปดห้าสองแปดห้า สองตัวเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าแปดสามแปดสี่แปดห้าศูนย์สี่ค่ะ ต่อมาแอดระเด่นค่ะ คู่โต๊ดมีสามสี่สามห้าสามเจ็ดสามสองสี่สี่สี่ห้าสี่เจ็ดสี่สองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ